ภารกิจประจำวันนะครับผม ของน้องรองนะครับผม ในการเก็บวัชพืชนะครับผมที่เป็นผักตบ ชวานะครับผมเพื่อเอาไปทำปุ๋ยนะครับผม เริ่มมีมวลอากาศเย็นจากประเทศจีนมาแล้วนะครับผม อากาศก็เย็นสบายนะครับผมอาจจะมีลมแรงหน่อยนะครับผมก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยอาจจะมีเสียงลมเข้าหน่อยนะครับผม ทีมงานเทศบาลนครสกลนคร กับงานกำจัดวัชพืชนะครับผม ภาพอาจจะไม่ชัดก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับผมสำหรับแท็บเล็ตเครื่องนี้ของผมก็ ซื้อมานาน ก็ใช้มาสามปีสี่ปีแล้วครับ ขายแต่ละทีเรียกว่ากล้ามขึ้นแล้วนะครับผมก็ตามงบครับผม เรานำเสนอเพื่อ ความบันเทิงนะครับผมแล้วก็ เพื่อการเรียนรู้นะครับผมก็เราไม่ได้ ผิดหวังอะไรมากมายนะครับผมกับ วิถีชีวิตนะของคนลุ่มน้ำหนองหารนะครับผมก็คือผมเองก็เป็นลูกหลานของ ชาวจังหวัดสกลนครนี่แหละครับผม อยากจะเสนอแนววิถีชีวิตนะครับผม ของคนลุ่มน้ำหนองหารนะครับ หน่อยนะครับ ลมก็แรงนะครับ หลังจากที่ร้อนมาหลายวันแล้วก็อากาศเริ่มเย็นแล้วครับผม ทีมรักหนองหารนะครับผม ปีนี้มีอุปกรณ์ครับผมมีเรือนะมีแมคโครลอยน้ำนะครับผมมีรถกำจัดวัชพืชนะครับผม มีพี่ใหญ่น้องรองแล้วก็น้องเล็กนะครับผมก็แต่ละคนก็แยกย้ายกันปฏิบัติหน้าที่นะครับผม เพื่ออนุรักษ์หนองหารนะครับผม ให้มี ทิวทัศน์ที่สวยงามนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับผม ก็ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ติดตามรับชม สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ